สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกวันหนึ่งนะคะ นี่คือจะไปรับลูกสาวนะคะ เขาเลิกงานแล้วนะคะ เขาไปลงเรือได้อาทิตย์หนึ่งเขาให้ไปรับเอานะคะ เพราะว่าเขาซื้อของมาฝากพ่อกับแม่เยอะแยะเลย คุณพ่อพาหลงไปหลงมานะคะ เข้าป่าไม่หลง แต่เข้าเมืองคอนกรีตพา พาเมียกับลูกๆหลงไปมาไปมา นี่กำลังหลงอยู่ในป่าคอนกรีตค่ะ เดี๋ยวจะจะออกจากยังไงยังไม่รู้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันป่าเห็ดนะคะจ้า สวัสดีจ้าลุงป้านาอาค่ะ แม่แป้งหอดป่าเฮ็ดเลยจ้าออกกว่าจะออกจากป่าคอนกรีตได้หลงไปหลงมาจ้า มาหอดป่าเฮ็ดแล้วมาซอยเก็บเฮ็ดน้ำแม่แป้งจ้า มื้อนี้ดอกใหญ่ก็สิเอาได้จ้าเพราะว่าสิเอาไปตากแห้งซื้อซื้อเครื่องตากแห้งมาแล้วจ้าไว้ขายฤดูหนาวเนาะ ไปมาเก็บเห็ดกันต่อ นี่ พุ่นน่ะ อืม งามหลายพี่น้องจ้า อุ้ย ปาดงามกระดอกกันดีอะลุงป้านะอาเอ้ย งามลูกหลาเอ้ย พุ่นน่ะ ถึงตะมุอยู่ นี่จ้ะ เมื่อนี่แดดออกอากาศก็ดีเค้นงอแงนิดนึงแต่ว่าพ่อเขาเอาให้นะคะ อืมงามหลาย นี่จ้ะจะเอาไปตากซ้ำนี่กำลังจะเอาไปตากจ้ะ นี่ โอ้ย ขาแน่นอึ้งตึงอยู่ โอ้ยโอ้ย นี่จ้ะ มาเบิ่งกันว่าตากได้ปะ มาเบิ่งพี่น้องเอาไปตากได้ปะ ขางามบ่ งามอยู่เด้ขาเนี่ย งามอยู่จ้ะงามอยู่ขางามอยู่ เบิ่งดอกก่อน ดอกได้อยู่จ้ะเอาไปตากได้จ้ะ พุ่มไม้ นี่จ้ะ งามหลาย อืม เขาอยากขึ้นเนาะ เนี่ยอยู่ในต้นไม้ฮะเอายาก เดี๋ยวก่อน แต่เขาสวยเอานะ เนี่ย สวยงามหลายจ้ะ จะเอาไปตากขายเนาะ นี่จ้ะได้แล้ว งามหลายพี่น้องเอ้ยพี่น้อง พลาด นะตุมุติมิอยู่ สะออนหลาย ปาดงามงามบ่ ไปไปเก็บกันจ้ะ ตัวนี้ก่อนเนาะ อืม โอ้พุ่นนะ อันที่สองนี่ ขาบอกอัวบอกเอฟ นะปูด โอ้ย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 สะออน โอ้ย นี่จ้ะ
Jag funderar på att jag har två handskar till.
อีกแล้วพี่น้อง ปลาเกา เตรียมยาพารามาแล้วนะจ๊ะ กินมาเรียบร้อยแล้วยาพารานะ แก้ปวดหัว คุณนะ
Ja, nästa.
งามหลายจ้าอู้สะออน ไม่อันนี้นะคะก็ลูบดูเฉยๆว่ามันตึงไหม ดู ตัดได้เพาะ รู้หมด เฉาะเอาทั้งผัวทั้งเมียเฉาะเอาจนหมดเหมือนกันจ้ะ ไป เอาออกอีกนิดทีพ่อออกดีๆเนี่ยอันนี้ ดูสภาพลูกชายไม่แป้งนะคะ ป๊าป๊าเขาบอกว่าไม่ต้องเอาเสื้อคลุมมาให้ลูกนะไม่เอาเสื้อยักษ์กมาให้ลูกสรุปยุงกัดหัวกัดตัวลูกเต็มไปหมดต้องเอากางเกงเนี่ยตอนเป็นกางเกงเลกกิ้งนะแม่แป้งเอามาตัด <laughs> เอามาตัดแล้วเอาตรงขาเขานะ ใส่ไว้ตรงมือของลูกเห็นไหมดำๆแล้วเอาตรงไอ้ตรงขอบกางเกงนะมาเป็นหมวกให้ลูก น่ารักไปอีกแบบแคนลูกแคนครับสวัสดีลุงป้านาอาก่อนเร็ว แคนลูก จะซักไหล โอเคชี้ให้แม่เก็บ อ๋อแม่แม่ไม่เอาลูกมันแก่ไปลูกปล่อยมันทิ้งไป
Mamma,
ครับผม แม่ไม่เอาหรอกลูก ไม่เอาครับขอบคุณครับโอ้ยตาสร้างลายลูกเอ้ย <laughs> เห็นไหมเป็นกางเกงเลกกิ้ง <laughs> สงสารลูก มนปลามนคักมนเนี่ยแบบ ขนาดตัดแบบงามๆได้เศษใหม่ล้นใส่ค่ะ จ้า ฮะ นี่อันนึง พวกนี้จะเอาไปตากด้วยจ้ะ อืม อืมอันนี้อันนี้ส่งขายได้อยู่เนี่ยเดี๋ยวแม่ไปเอาไปขาย อ๋อ นี่อยากฟิล์มมาได้ อืม สวย งามหลาย โอ้ย เดี๋ยวจะดูว่าเน่าไหมจะได้เอาไปตาก แฝดบ่เนี่ย อด งามหลายจ้ะ พุ่นน่ะ พี่กับน้องอยู่คู่กัน งามหลายจ้ะ มื่อนี้ตัดขาไปเรียบร้อยจ้า คุณน่ะ จะมีอยู่นี่ นี่จ้ะ นะ น้อยน่ารักมากเลยจ้ะ อืม ตัดไปขายนะจ๊ะต้องเอาให้เห็นว่ามันมีหนอนบ่ สิส่งลูกค้า ต้องเอาให้เห็นอีหลีจ้ะบ่แม่นว่า ตัดพออันนี้ซื่อๆลูกค้าด่านำหลังจ้ะ นี่ ลูกกระเจี๊ยบหน่อยนี่แม่เป็นมากมาก นี่จ้ะพี่น้อง
Ja, sorry.
งาม หลาย
Mamma tar den.
นี่ อุ้ยคืออยู่แน่นแท้ ติดรากไม้อยู่นั่นเนี่ยเนี่ย ปาด น้ำกระดอกกระเดียอ้ว
Ända Ken står.
เห็นแต่ผัวหัวโผล่น้อยๆดูเด้อ คุณน่ะ ปาดติโท
Vi går ner till där så såg kantarellerna som går uppåt där lite.
นี่ว้าว ตะมิตะมิอยู่ น้ำกระดอกกระเดีย น้อยๆเฮ็ดตะมุอยู่ ยังแต่หัวอยู่ โผล่ออกมาอยู่เนี่ย นะ มีแต่น้อยๆตะมุติมิอยู่ นะ อืมงามมากจ้างาม ว้าย แน่นอึ้งตึงอยู่ นะ หัวกำลังโผล่วะเนี่ย เนี่ย โอ้ย เนี่ย โอ้นะ ขาวอวบ
Ken, Ken,
คือเขาไม่ได้อยู่ไกลกันมากนะคะเขาจะอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหม ถ้าเห็นไปมองไปจะอยู่งั้นใต้เนี้ย แล้วก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วอีกอันหนึ่งเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวนะ เนี่ย เห็นไหม แป้งถึงบอกว่าเก็บหมุนไปหมุนมา ข้างหลังก็มีนะคะไปมาเก็บไปเลยจ้ะ
Mam, mami.
งามหลายพี่น้องเอ้ย
Kolla mammis svamp där, ser du?
สะออน น้ำเห็ด จักสิกรีดจังใดกรีดบ่ไหว สิสลบเอาแล้ว <laughs> บุกป่าบุกดงมาก ติโต
Där, baby. Baby svamp.
งามกระดอกกระเดีย นะ โอ้ขาผุแล้วนะแม่แป้งจะเอาแค่ดอกนะ โซ่แค่ดอกเอาขาผุแล้วจ้ะ นี่ได้ดอกดอกกำลังงามเลยจ้ะ อืม ขาแม่พี่น้อง ปูดพุ่นน่ะ งามพร้อมดอกนี่กำลังสวย ตาติโต งามกระโดดพี่น้อง อุตตะพี่น้องจ๋าสวยมาก กราบจ้ะลูก สวยเหลือเกิน อื งามแท้ ลูกหลานเอ้ย ทำให้แม่แบบใจเต้นมากลูก สวย คุณนะ อาลังอึลึงชึงชัง ปาติโต สวย อันนี้เอาตาก คุณนะเห็นปะเห็นปะ ทาราผมแอบอยู่นี่จ้า ผมแอบอยู่นี่ครับนี่ไงสวยน่ารัก แอบตรงไหนก็หาเจอจ้าลูกจ้าแม่เก่งจ้า แม่เก่งจ้าแม่หาได้หมดทุกที่ แอบบ่พ้นดอกจ้าลูกหลาเอ้ย งามหลายพี่น้อง งาม ถือว่าเนา ส่งลูกค้า นี่ เห็นป่ะ ตัดให้เห็นเลยนี่ อืม อืม นี่จ้ะเอาออกได้ซ้ำนี่เลย ส่งลูกค้าไปเลยจ้ะ เนี่ยอย่างเงี้ยตัดออกดูไม่สวย นะงามหลาย อืมนี่เลยพี่น้อง นะ ถ้าตั้งอย่างนี้มันไม่ได้นะคะเพราะมองไม่เห็นหมดเนี่ยต้อง ดึงวางข้างๆให้เห็นหมดเนี่ย เนี่ยงามหลาย ดูคันตะแหลนเขาอยู่อย่างเงี้ยแม่แป้งจะเอายังไงเนี่ยเดี๋ยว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 ลุงป้าจ๋า แม่จะจะทำยังไงเอา โอ้ยโอ้ยอะไรละบัดนี่ เออเออ เออแตกแตกแน่เลย เห็นไหมมันปริมันพร้อมแตก ค่อยๆเอา โยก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 ซ้ายโยกขวา คือถอนแขวนี่แหละเดี๋ยวก็รุด นี่ <laughs> งอกแล้ว นี่จ้ะ นะ นี่ แล้วจ้า อยู่แบบคุณนายมากเลยสวยมาก พัด นะ พูดพูดพูด หลายงาม ดูขาก่อนตัดด้วย สวยงามจ้ะพี่น้อง ส่งลูกค้าได้เลยนี่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะงามหลาย เบิ่งพี่น้องเบิ่งมันแอบ
Inga myggor, flugor.
สุดเลย งามหลาย
Skönt, va?
อืม
Det var faktiskt smart.
งามกระโดด อันนี้ตากแห้ง สวัสดีจ้าลุงป้านาค่ะ เหนื่อยมากแม่แป้งขอนั่งแบบอย่างนี้เลยนะคะแบบถ้าหาเห็ดก็หาอย่างเงี้ยนั่งตะแมะอย่างเงี้ยเลยถ้าไม่มีฝนตกนะคะถ้าฝนตกก็คือจะนั่งยองๆเอานะคะอันนี้ก็คือฝนไม่ตกอากาศดีลูกก็ไม่กวนนะคะก็เลย ชิวๆค่ะวันนี้ คลิปที่ว่าเก็บเห็ดดำขาเหลืองแม่แป้งขอโทษหลายๆเลยจ้ะฟ้าร้องฟ้าฝนตกฟ้าแลบแปบปรับแม่แป้งไม่คิดว่าสิพ่อเฮ็ดนี่แต่หาบ่คิดว่าเขาสิขืนเนาะไม่ได้เอากรรไกรไปธรรมดาเห็นต้องใช้มีดใช้กรรไกรตัดเลยนะคะจุบจุบจุบจะได้สะอาดเรียบร้อยนะคะแต่ว่าบ่ได้เอาอย่างไปเลยบ่บ่บ่รู้ว่าเฮ็ดสิออกอีกต่างหากนะเซอร์ไพรส์มากๆเลยแล้วสิถ่ายคลิปก็บ่ได้สิทิมไว้ก็บ่ได้ย่านคนอื่นมาเอานะคะฟ้าฮ้องแบบแผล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 บ ย่านแห้งทั้งเก็บทั้งแบบ ย่านฝ่าสิพาตายบ่ย่านอยากอยากย่านคักจ้ะอันคลิปนั้นแบบดึงเอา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 เลยจ้ะขอโทษขออภัยหลายๆแต่แม่แป้งถ่ายคลิปอีกคลิปนึงไว้เลยนะจ้ะว่าอ่าวันหลังไปนะคะเอากรรไกรไปตัดเอาแบบสวยงามมากเลยจ้ะเดี๋ยวแม่แป้งสิลงให้เบิ่งเนาะ <laughs> จ้ะจ้ะจ้ะแล้วแม่แป้งก็บอกตลอดเลยจ้ะว่าแม่แป้งเก็บเห็ดเก็บคลิปไปตามสถานการณ์ของเจ้าของนะคะเร็วแน่จ้าแน่งามแน่ หยุ่มแน่ แบบเฮ็ดแบบดีๆแน่ก็มีจ้ะมันแล้วแต่สถานการณ์นะจ๊ะแล้วแต่ฝนฟ้าร้องแล้วแต่ลูกแล้วแต่สถานการณ์ทุกอย่างเลยจ้ะแม่แป้งเคยบอกไปแล้วเนาะ <laughs> ขอบพระคุณสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทุกๆคนด้วยจ้ะที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจแม่แป้งหลายหลายยอดติดตามหลายคัก อันที่ว่าคลิปอันน่ะ YouTube อันเก่าของแม่แป้งนะอันอันเก่าของแม่แป้งที่ว่ามีคนติดตามเกือบห้าพันคนนะมันบ่บ่แบบบ่ขยับเขยื้อนเลยแม่แป้งบ่เข้าใจว่าเป็นอิหยังตอนนั้นเขาปิด ปิดการมองเห็นปิดคอมเมนต์ของแม่แป้งไปเลยเพราะว่าเป็นน้ำกรดน้ำลูกนะจ๊ะตอนนี้เขามาเริ่มเปิดให้มันก็สายไปแล้วนะจ๊ะมันบ่มีคนมาติดตามมาเบิ่งแล้วเนาะ จ้ะก็จังใดก็ เจอกัน ไปช่วยแม่แป้งหาเห็ดนะจ๊ะจ้ะ มาไปกัน นะงามหลายเกือบเหยียบนะจ๊ะเมื่อกี้แนมบ่เห็นอีหลีอีหลอ โอ้ยลูกหลาเอ้ยแม่เหยียบแล้วเกือบได้เหยียบพ้นนะนะ งามหลายลูกเอ้ย สะอ่อน งามหลายกระดอกกระเดียเออ ปาดติโท หมดคำสิเว้า งามกระดอกกระเดียพี่น้องเอ้ย หล่อคลังนะ
Man tar lite vattenkant
เนียงเมียน
Vad varmt idag så. Man blir
นิ่งท่าไรนะละออคลังโพส
Jaså?
เนี่ยพอแม่ถ่ายคลิปปุ๊บก็มาก็มาก็มานี่เลย เริ่มมืดแล้วนะจ๊ะ โอ้ ขาก็สุยเลยเดิน อันนี้ไปตัด Nej, du har lovat Alexander lämna.
Och jag har lovat han och
งามกระดอกพี่น้อง เอาไปตากบอกคุณขา โอ้ยขาใหญ่ๆ โอ้ย พุ่นน่ะสมบูรณ์งามหลายจ้าพี่น้องจ้า ปาดที่ทุ ตระงาน สวยงาม อืม อืมงามดีเนาะ นะนะ เอาไปตาก เอาไปตากได้จ้ะตากได้นี่ แข็งๆอยู่ พุ่นน่ะงามหลาย อุ้ยงามกระโดกกระเดีย โอ้โหแน่น โอ้ยข้อขาดข้อขาดข้อขาด เขาอยู่ใต้ไม้นะ เออฮือฮือ พุ่นน่ะ โหดโพ งามหลาย
Wow.
มันช้อนไม่ได้นะเนี่ย งุม มื้อนี้บ่ขายเด้อจ้ามื้อนี้ว่าอ่าสิเก็บไว้แกงกินเองสิแช่แข็งไว้แม่แป้งจะเก็บแต่ดอกมันนะคะขาแม่แป้งว่าสิอ่าเฮ็ดตากแห้งไว้ไปซื้อเครื่องตากแห้งมาจากเมื่อวานเนี่ยสิลองตากแห้งเบิ่งอีกรอบนึง เครื่องเก่านะมันตากแห้งบ่ดีจ้ะอันนี้สิลองเบิ่งตากแห้งใหม่อีกรอบนึง เอาตากแห้งไว้ขายฤดูหนาวเนาะฤดูหนาวขายดีดี เออเฮ้ยเจ็บแล้ว อันนี้ใหญ่ใหญ่ดอกใหญ่ใหญ่บ่เน่าอีกต่างหาก สมบูรณ์คัก ซี่ละจ้ะครอบครัวแม่แป้งผัวหาบเมียคอนไปนำกันจ้ะซอยกันไปจ้ะงามๆโอเคค่ะลุงป้านะอาจารย์แม่แป้งฮอดบ้านแล้วเนาะแวะนู่นแวะนั่นกว่าสิฮอดบ้าน นี่จ้ะผลงานฝั่งนี้ว่าสิเอาเอาไว้ตากนะคะสิเฮ็ดไว้ตากเนาะฝั่งใหญ่ๆเนี่ยค่ะน้อยๆนี่ก็สิไว้แกงจ้ะขาขาบางอันมันใหญ่โพดแม่แป้งก็สิอ่าตัดออกนะคะ เอาไปตากแห้งส่วนหัวก็สิต้มไว้กินนะคะจ้ามื้ออื่นว่าสิเฮ็ดเมนูอันนั้นน่ะจ้ะเอ่อนึ่งปลาเนาะเอาเอาเห็ดหนึ่งหนึ่งใส่เห็ดจิ้มแจ่วพริก จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่แป้งเนี่ยเด้อจ้าเด้อขอบพระคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ที่ติที่ชมมาว่าให้แป้งแป้งเฮ็ดตั้งนั้นเฮ็ดตั้งนี้แม่แป้งรับรู้ทุกอย่างแม่แป้งสิเฮ็ดตามเด้อจ้าขอบพระคุณหลายๆจ้าไปกันแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีจ้า